สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับ หรือว่าวันนี้ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปติดตามความฝันของบ่าวกบนะครับ ซึ่งความฝันของบ่าวกบก็ได้ฝันนะครับ คืนวันที่ 9 และบอกว่านะครับ ตัวเลขแนวทางที่ว่าเพิ่นฝันหรือว่าที่ว่าเพิ่นแปลในรอบนี้ก็เป็นตัวเลขที่ว่ามักอยู่แล้ว ก็ได้มาบังเอิญนะครับ มาบังเอิญมาฝันเกี่ยวกับตัวเลขที่ว่าตัวเองนั้นชอบ ก็เลยนะครับ จะเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับผม และก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวความฝันและกะตัวเลขแนวทางของบ่าวกบกะนะครับ ช่างนุนะครับ ก็ขอฝากผลงานเพลงนะครับเนาะ สมองเสื่อมที่ว่าได้ลงไปเมื่อวันก่อนนะครับ เมื่อวันก่อนได้ลงไปผลงานเพลงของนะครับพี่ชายของช่างนุเองนะครับผม ก็คือชื่อสมองเสื่อมเก่งเมืองศรีนะครับเนาะ ก็ฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ รับชมฟังนำแน่กันแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานนะครับ ก็ว่าได้นะครับเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะ กับผลงานเพลงสมองเสื่อมนะครับ เก่งเมืองศรีนะครับผม ผลงานเพลงแรกนะครับเนาะ ของพี่ชายของช่างนุเองนะครับเนาะ จะเอามาฝากนะครับ เอาลงนะครับเนาะ เพื่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้สานต่อนะครับเนาะ ด้านศิลปิน และนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็จะเอาความฝันนะครับของบ่าวกบมาเล่า และกะบ่าวกบก็บอกว่าตัวเลขแนวทางในรอบนี้มักนะครับ ชอบมากนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็มักอยู่แล้วนำตัวนี้ แล้วพอมาฝันเกี่ยวอีก แฮงแต่มักคักมักแน่นะครับ ในรอบนี้กะเลยนะครับ จะเอามาฝากนะครับ ในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับผม กับความฝันของบ่าวกบ ซึ่งนะครับ บ่าวกบจะได้มาเล่าให้ฟังนะครับ หรือว่าช่างนุนะครับ ได้เข้าไปหา กะได้เล่าสู่ฟังนะครับผม มื้อเช้านี้ เพราะว่าบ่าวกบบอกว่าฝันเมื่อคืน คืนวันที่ 9 กะถือว่าเป็นคืนที่ดีเนาะ วันที่ 9 นะครับผม สำหรับความฝันของบ่าวกบกะคือว่า บ่าวกบนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นนั่นไปอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ แต่ในชีวิตจริงนี่ไม่เคยไปแล้วก็ไม่เคยเจอมาก่อน แต่นะครับ บรรยากาศนั้นมันเป็นแบบคล้ายๆอึมครึม เพิ่นว่าคล้ายๆอึมครึม กะจักเจ้าของไปอยู่ไสล่ะ ปรากฏว่ามีคนเฒ่านะครับ มีผู้เฒ่ามา ย่างมาหา ถือถาดมาพร้อม มาถามนะครับบ่าวกบว่า เห็นงูบ่ งูจงอาง ที่พ่อใหญ่เลี้ยงไว้นั่นมันเสีย มันหลุด จักไปไส นำหาอยู่นี่หาก็บ่พ้อ บ่าวกบก็เลยนะครับมองไปก็ปรากฏว่ามันเป็นทางเข้าไปแล้วก็ มันเป็นวัดนะครับวัด เป็นทางเข้าไปเป็นต้นไม้ได้หลายเป็นว่าต้นไม้เยอะมากแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศสะลึมสะลือแบบ อึมครึมเพิ่นว่าสีสว่างก็บ่สว่างสีมืดเลยก็บ่มืดเลย พอแนมเข้าไปก็ปรากฏว่ามันหน้าประตูวัดนั่นกับห้องน้ำมันอยู่ตรงกันเลย บ่าวกบนะครับก็เลยนะครับแนมเข้าไปเพิ่นว่าเห็นปรากฏว่าเห็นงู ก็เลยถามพ่อใหญ่นั่นว่านั่นแม่นงูเจ้าบ่นั่น มันกำลังเลื้อยสิเลื้อยเข้าในห้องน้ำ คนแก่คนนั้นนะครับก็เลย หันไปเบิ่งเพิ่นว่าแม่นอยู่เพราะว่าแม่นแล้วก็เลยนะครับเพิ่นก็เลยบอกว่า ไปจับซอยแหน่ซอยพ่อใหญ่แหน่ บ่าวกบก็เลยย่างไปนำเขาไปนำพ่อใหญ่นั่นล่ะพอไปฮอดแล้ว งูตัวนั้นนะครับมันกำลังสิเลื้อยเข้า ในถังล้าง ถังน้ำนะครับเนาะไว้ถ้าล้างนะครับหลังจากแล้วเพิ่นว่า ก็เลยถามพ่อใหญ่นั่นว่าแถวนี้น่ะมันมีฝาบ่ เพราะว่ามันกำลังจะเลื้อยเข้าไปนะครับเพราะว่ามันสิเข้าในกะละมังในอ่างในกระคุมันเป็นคุถังนะครับเนาะคุถังคุสีนี่ล่ะ ก็เลยคิดว่าสิเอาฝานั่นปิดถ้ามันลงไปแล้วสิเอาฝาปิด พ่อใหญ่ก็เลยว่าบ่มีแล้วแถวนี้ ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยพากันย่างเข้าไป มันได้ยินเสียงคนนะครับมันก็เลยเลื่อยหนีเลื่อยออกมาทางประตูใหม่ ปรากฏว่าบ่าวกบก็เลยคิดในใจก็เลยว่าป้า เป็นหยังงูเลี้ยงมาแต่น้อยน่ะมันคือบ่เชื่องแท้มันคือสิมาหนีเห็นเจ้าของแล้วมันคือสิมาเลื่อยหนี ก็เลยนะครับตามไปบ่าวกบก็เลยว่านี่เอาคาดมา เดี๋ยวข่อยนั่นสิ เป็นคนเน็กมันไว้ เจ้านั่นเป็นคนจับเด้อ เพราะว่าบ่าวกบเพิ่นก็ว่าเพิ่น บ่กล้าจับเนาะจับหัวมันเฮ็ดจั่งใดเผื่อมันกัด ก็เลยคิดตื่นนะครับพ่อใหญ่ก็เลยว่าตกลงนะครับว่า สิเป็นคนจับดอกว่างูเจ้าของ ก็เลยไปฮอดก็เลยเพิ่นก็เลยเน็กนะครับพอเน็กไปแล้วมัน เน็กก็เพราะว่าบ่ได้เน็กแฮงนะครับบ่ได้เน้นแฮงเพราะว่ากลัวมันหายใจไม่ออกนะครับย้านมันตายก็เลยแบบโยโย่ไว้นะพอโยไว้แล้วมันบ่แม่นจังซั่นติล่ะมันก็เลื่อยไปได้มันก็เลื่อยไปได้ บาดนี้ ก็เลยนะครับสักไม้บัดนี้เพิ่นว่าสักไม้ปึ๊บ แต่บ่าวกบนั่นเพิ่นว่าเพิ่น จากไม้ยาวๆนั่นเพิ่นก็เลื่อนไปจับต่ำๆเพื่อว่าสิคิดว่าสิเน็กให้มันอยู่นั่นล่ะ ปรากฏว่ามันเลื้อยออกมาหลังจากตัวเหน็กแล้วนะครับ ประมาณศอกหนึ่งนี่แหละ มันก็ชูหัวขึ้นมาเนาะ เพราะว่ามันเป็นงูจงอาง งูจงอางก็โตประมาณส่ำแขนนี่แหละครับ กะบ่น้อยบ่ใหญ่ ก็เลยเหน็กมันไว้ มันก็เลื้อยออกมาประมาณส่ำข้อศอกนี่แหละ มันก็ชูหัวมาได้ มันว่ามันชูหัว มันก็สิคล้ายๆว่าสิมาฉก แต่มันก็บ่ฉกนะครับ สิกัดก็คือบ่กัดบาดนี้ พอเหน็กคราวหนึ่งแล้วพ่อใหญ่นั่นก็บ่กล้าจับบาดนี้ เพราะว่าหัวมันส่ายอยู่จั่งซี้ มันจักสิไปไสหรือว่ามันสิกัด ลาวก็บ่กล้าจับบาดนี้ เอาไปมามันก็ไหลเลือด เลื่อนหนีไปได้นะครับ มันหลุดไปได้ มันก็สิเข้าป่าบาดนี้ พอสิเข้าป่า บ่าวกบก็เลยตัดสินใจ ดึงหางออกมานะครับ ดึงหางออกมาเพื่อว่ามันสิเข้าไปแล้ว มันสิไป สิบ่พ้อ ก็เลยจับดึงหางมันออกมา ดึงหางออกมาโยนเข้ามาทางถนนนะครับ บาดนี้อยู่ประมาณสองเทื่อนี่ละนะครับ สองเทื่อบาดนี้ พระนะครับ พระก็เลยแปลกใจ คิดว่าพากันเฮ็ดอีหยัง เพิ่นก็เลยนะครับ ย่างออกมา ย่างออกมาเบิ่งนั่น พระเพิ่นก็มาสามรูป พอย่างออกมาเบิ่ง เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็คล้ายๆว่าเพิ่นมาเว้าหยังนำนี่ล่ะนะครับ แล้วก็เรื่องงูนั่นก็ลืมไปเลยนะครับ ว่าเจ้าของนี่มาจับงูจับหยังกับคนเฒ่าคนแก่ ก็เพิ่นก็มาเว้านำ พอเว้าแล้ว ก็เลยนะครับ รู้สึก ฮู้เมื่อโตเกิดขึ้นนะครับ หรือว่ารู้สึกโตเกิดขึ้น หลังจากนะครับ ฝันเสร็จ ก็เลยนะครับ มันก็ทันได้เช้าเด้ บ่าวกบว่า ก็เลยนอนคิดนะครับเนาะ นอนคิดว่าเรื่องราวความฝันนี่ เพิ่นสิตี เพิ่นสิแปลเป็นจั่งใด เพิ่นก็นอนคิดไปนะครับ คิดไปก็เลยนะครับ พอมื้อเช้านี่ ช่างนุนะครับ ได้เข้าไปหาก็เลยแปลตัวเลขให้ฟังนะครับ เพิ่นว่าถ้าฝันมีงูนะครับ มีงู มีคนแก่ แล้วก็มีพระนะครับผม แล้วก็เห็นประมาณนี้นะครับ ก็บ่าวกบว่าจับให้สามตัว หลังจากตีแล้วก็เลยมาคิดว่า ปะ มันตัวเดียวกันนี่หว่านะครับเนาะ ตัวเดียวกันที่ว่าบ่าวกบนะครับ บ่าวกบชอบ ว่าซั่น บ่าวกบมักมาแล้วตั้งแต่เลขออกนี่มัก จนว่าได้มาฝันนะครับ ว่าเห็นงู งูนี่ก็เป็น 8 นะครับผม แล้วก็คนแก่นี่ก็เป็น 7 แล้วก็สำหรับพระ พระกับบ่ 8 กับ 9 ถ้าว่า 8 มันก็มีแล้วเนาะ บ่าวกบก็เลยว่าเอา 9 ใส่เป็น 879 และนะครับ สองตัวนะ เพิ่นก็จะตีจากพระ พระมาดูนั่นสามองค์ หรือว่าสามรูปเนาะ มา ก็เลยเป็น 8 แล้วก็สำหรับ 3 ก็เลยใส่เป็นเลข 3 นะครับผม สำหรับนะครับในรอบนี้นะครับ มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเรื่องราวความฝันของบ่าวกบนะครับผม ว่าฝันว่าคนแก่ชวนไปจับงู แล้วก็นะครับ เอาคาดนะครับ ไปเหน็ก แล้วก็ไปดึงหางงูนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็มีพระนะครับผม พระเดินมานึกว่าแต่ทำอะไรกัน นี่นะครับก็เป็นนะครับ จากเรื่องราวความฝันที่ว่ามาสรุปกันย่อๆนะครับ เอามาฝาก แล้วก็สำหรับรอบนี้นะครับ ในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับผมกับตัวเลขที่ว่าบ่าวกบฝันคืนวันที่ 9 บอกว่าชอบมาก มักแฮงงวดนี้นะครับผม เพราะว่าเป็นตัวเดียวกันที่บ่าวกบชอบอยู่แล้ว แล้วก็ได้มาฝันเจอ แล้วก็ได้มาฝันเห็น แล้วก็มาตีตัวเลขเป็นตัวเดียวกันอีกด้วยนะครับผม ก็คือตัวเลข 879 นะครับผม 879 หรือว่าจะตัดเล่นนะครับ 2 ตัว 87 89 แล้วก็ 79 แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับเลข 9 เผื่อมันกลับหัวเป็นเลข 6 อาจจะเป็น 876 ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมตัดเล่นทั้ง 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวนะครับ แล้วก็สำหรับ 2 ตัวก็คือ 83 นะครับผม 83 นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางที่บ่าวกบได้เอามาเล่าให้ช่างนุได้ฟังนะครับ บอกว่าฝันคืนวันที่ 9 แล้วก็ฝันดีนะครับ ฝันแล้วก็มาเป็นตัวเลขที่ว่าตัวเองนะครับมักแฮงในรอบนี้นำนะครับผม สำหรับทั้ง 3 ตัวเลยนะครับผม บ่ว่าสิเป็นนะครับ 879 นะครับ บ่ว่าสิเป็น 79 หรือว่า 89 บ่าวกบก็ชอบนะครับในรอบนี้นะครับ แล้วก็ได้ทั้ง 3 ตัวนะครับ 87 กับมักนะครับผมในรอบนี้นะครับผม แต่สำหรับนะครับตัวที่ว่ามักก็คือนะครับนะ จังๆก็คือ 3 ตัวนะ 879 นะครับผม สำหรับในรอบนี้นะครับ ก็เอาเรื่องราวความฝันแล้วก็ตัวเลขแนวทางนะครับของบ่าวกบ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำแน่กันแล้วกันนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวยนะครับ ได้ไปสานต่อนะครับ เรื่องราวความฝันแล้วก็ตัวเลขแนวทาง และกะนะครับเนาะ อันที่มื้อนี้นะครับเนาะ ก็จะฝากผลงานเพลงนะครับ สมองเสื่อมอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ของพี่ชายของช่างนุเองนะครับผม หรือว่าเก่งเมืองศรีนะครับ เข้าไปรับชมในช่องช่างนุพารวยได้แล้วนะครับเนาะ ผลงานเพลงเต็มได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านแล้ว บางคนก็อาจจะได้ไปพบพ้อนะครับเนาะ ในทาง TikTok นะครับเนาะ ในทาง TikTok นี่ก็คนเข้ามารับชมหลายแน่ แต่วันนี้นะครับได้เอามาลงช่องนะครับของช่างนุนะครับเนาะ อาจหลายคนหลายท่านเพิ่นก็อาจจะบ่ฮู้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าฝากไว้นำแน่กันแล้วกัน ผู้ใดเข้ามารับชมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมเข้าไปนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ หรือว่ารับชมรับฟังผลงานเพลงสมองเสื่อม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับศิลปินนำแน่กันแล้วกันนะครับเนาะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ในวันนี้ สำหรับมื้อนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ